Welcome to Yummy Cooking Class ที่นี่เกาะยาวน้อยค่ะทุกคน พามาชมสถานที่เรียนทำอาหารนะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ในเกาะยาวน้อยค่ะ ก่อนถึงอบตนะคะ นี่คือครัวในบ้านค่ะ เรียกง่ายๆว่าที่นี่ครัวในบ้าน เป็นสถานที่แบบไม่ใหญ่นะคะ เป็นบ้านที่ไม่ใหญ่เกินไป เปิดสอนทำอาหารไทยค่ะ ที่นี่ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ ยินดีมากๆค่ะที่จะสอนทำอาหารไทยนะคะ นี่คือ กระต่ายค่ะ นี่คือกระต่ายสำหรับขูดมะพร้าว และนี่ก็คือครัวแบบเล็กๆนะคะทำอาหารค่ะ นี่ค่ะ อาหารวันนี้นะคะที่จะต้องทำเอ่อแขกเป็นคนเลือกเองค่ะ นี่คือ ผัดไทยค่ะ ผัดไทยกุ้ง แล้วก็ต้มข่าไก่ อ่าชาไทยค่ะ อันนี้คือชาไทย นี่คือกล้วยทอดค่ะ เมนูนี้ก็คือกุ้งซอสมะขามค่ะ เรียนทั้งหมดที่นี่ก็คือ ห้า เมนูค่ะทุกคนค่ะ